ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ๊ย หนูว่าตะเพียน
ใหญ่แน่เลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกับน้องโฟนมาล่อปลากันนะครับแล้วก็เราเอาข้าวแช่เรามาล่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ข้าวแช่เรา ไปเดี๋ยวเราไปล่อปลากัน โอ้ยชื่นตัวเบลเลยนะโฟน
เนี่ยโอ้ยนี่ทุกคน
ไป เดี๋ยวเราสาดมาตรงนี้เลยใกล้ๆนี่ นะครับ ใกล้ๆนี่เลยนะเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูไป หว่านกันนะครับตอนนี้เราก็ไปหาจุดอื่นล่อเดี๋ยววันนี้เราจะล่อกันสามจุดนะครับทุกคน
โอเค
เหยื่อเราก็คือข้าวแช่เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ไปครับเดี๋ยวเราจะหว่านแบบไหนมาดูกันครับไป นี่ไว้แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูหว่านกันเนาะ นะครับทุกคนเดี๋ยวไปหว่านแหกันครับ
วันนี้เราก็ถึง ท่อที่เราล่อแล้วนะทุกคน โอ้ยบาน มีชวนไหม
เอามีนะโฟน
เมื่อกี้หนูเห็นมันสายมันขยับอยู่อะ
มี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  ชนกันรุบรับรุบรับเลย
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
หนูว่าได้แน่
ไป
ถ้าเกิดมีคำว่าชนมันก็ต้องมีคำว่ามี เดี๋ยวนะ ตรงนี้หนูชอบลื่นอะไม่อยากลง ขอถ่ายตรงนี้ทุกคนจะลื่น
หนักเหมือนอีกแล้วน้องโฟนหนักเหมือนเดิม
อ่าเสร็จ ได้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ต้องคิดอย่างน้อยก็อย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ๊ย หนูว่าตะเพียน
ใหญ่แน่เลยยกเลย
หรือปลาช่อน
ไม่รู้ดิใหญ่รู้รู้ว่าใหญ่อะ
อุ้ย
ถูกเปล่าแค่นั้นเอง เลยเมื่อกี้เนี้ย นี่ไง
เฮ้ยโห
นี่ไง รู้ว่าใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ไปไปไป
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูลอยอยู่ข้างบน
โอ้ยช่วยช่วยเอาโอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ฮะ โอ
โอ้โหทุกคน
้ นี่ทุกคนตะเพียนใหญ่
ดูดิเต็มเลยนะครับนี่
โอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้โห หมาอีกแล้ว
ตัวนี้ทอดกระเทียมไหม
นี่โอ้
โอเค
นะครับตอน นี้เราต้อง
แรงมาก
อะไร ยังว่าไงต้มต้มยำทอดกับไอ้ต้มยำหรือทอดกระเทียมยำกะเพราปลาแล้วนะ
ทอดกระเทียม ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่า ตกเลยครับดูดิเขียวลืมเลย
นู่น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 เหมือนมาแล้วด้วยทุกคนนู่น
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบกลับกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาส่งบ้านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะเพราะตอนนี้ ลมแรงมาก
ดูปลาดูปลาครับ
นี่ทุกคน อันนี้ก็จะมีปลาตะเพียนนะคะปลาตะเพียนแล้วก็มีปลากระเหทอง มีเยอะมากทุกคน